สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวนะครับนี่นะครับ หลังจากที่ไปหาไข่มดแดงมาแล้วครับ
<laughs> จ้า สวัสดีจ้า
นี่ครับ
มาเบี้ยวไปหาแง่ไข่มดแดงมาจ้า
ให้แม่ท้าอ่อนเอาไข่มันออกนะครับ
เสียนนั่นเอาไข่ออกก่อนจ้าเอาไข่ตรงออกกันตะโตไม่แต่หยังบ่หลายหลาย
อืม นี่ครับ ไข่ตรงๆมีครับได้พอก้อยอยู่นะแม่นะ
จ้า จ้าเนี่ยพ่อก้อยอยู่ดอก
นี่แหละครับ
หลายเติบอยู่
จะทานไปเก็บผักน้ำกันเนาะครับบัดนี้ครับ
ไปเก็บผักมาก้อยไข่มดแดงแล้วจ้า
ก้อยไข่มดแดง
บ่าวเบี้ยว ได้บ่หลายเนาะ
<laughs> ได้หน่อยเดียวครับ
<laughs>
<laughs> หายากแน่นะครับน้ำนี่
มันนั่นนั่นเนาะมันบ่ได้เป็นนั่นไข่ตรง
ไปเก็บผักน้ำกันนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปเก็บผักนะครับเดี๋ยวแม่หาไปเก็บผักครับ
จ้า เก็บผักแล้วจ้า
<laughs>
เก็บผักมันกินกับลาบกินไข่มดแดงก่อนจ้า
นี่ครับบ้านสวน บ่าวเบี้ยวก็ได้ลาสิกขาแล้วนะครับ ก็เลยมาหาอยู่หากินถึงเก่านะครับ พี่น้องหาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมถึงเก่านะครับ มื้อนี้ก็ใช้แม่ก้อยไข่ก้อยไข่มดแดงนะครับนะ
ก้อยไข่มดแดงบ่าวเบี้ยวกินก่อนมื้อนี้บ่าวเบี้ยว
ไปครับไปเก็บผักน้ำกันครับ นี่แหละครับ
จ้า
สวนของงานพันศักดิ์นะครับ ของนาเทียนนี่แหละครับ
จ้า
พี่น้องกันนี่แหละครับ
ใบท้องหลางจ้า
ใบยังก่อนนะแม่
ท้องหลาง ใบท้องหลางใบท้องหลางกินพันก้อยกุ้งพันพวกสมปลาปลาลาบปลาสมลาบหยังเฮานี่แซ่บจ้า
ใบท้องหลังกันครับพี่น้อง
จ้าใบท้องหลาง แล้วกินอันนี้กินกับลาบ
เป็นผักชนิดหนึ่งนะครับ
กินกับลาบ ไข่มดแดงจ้า ผักชนิดหนึ่ง หลายอย่างผักหลายอย่างได้อยู่ในนี่ ดู
มีครบบ่แม่
มีครบ มันเข้าไปไหนมัน
ไปครับเดี๋ยวเบิ่งดูกันครับ
อืม
อืมนะครับ
อืม
ผักพริกงามๆครับต้นงามๆนะครับผมครับผักหอมกันเลย
จ้าหอมกันนะจ้า
ผักชี แล้วผัก
หอมป้อมผัก
หอมป้อม
หอมมัน
พริกคุณนะครับพริกของพันศักดิ์
ของนาเทียนนี่ละจ้ากินน้ำกันอยู่นี่ละจ้าปลูกแล้วก็
สวนมันบ่ธรรมดาครับของนาเทียน
อืมของนาจ้า
สวนน้อยๆแต่สร้างรายได้ได้ทุกมื้อเลยนะครับพี่น้อง
<laughs> นี่มาทุกอย่าง
นะครับ
นี่มาทุกอย่างหอม
ครับอย่างละเล็กอย่างละน้อยไปนะครับ
อย่างละเล็กละหน่อยเก็บ ก้อยไข่มดแดงกันจ้า
อย่างรถเก่าเพิ่นก็เอามาเฮ็ดเป็น
จ้า
ปลูกผักได้นะครับ
โอ้ ผักอันนี้ก่อน
ผักยังแม่
ใบมะตรูมเนี่ย
โอ้นี่ครับใบตุ่มตุ่มมันซาอุบ่แม่
อาสุมซาอุ
นี่นะครับเป็นผักนะครับใบตุ่มซาอุซั่นครับพี่น้อง
นี่จ้า
แม่เด็ดแล้วแต่ยอด
เดี๋ยวจะจะหยอดกันจ้า
อืม
นี่จ้า
ต้นก็มีครับนะครับ
อืมต้น ผักโอ้ผักนี่มาตัวอย่างอย่างเนาะแต่เก็บบักทั่วน้ำ
ไปแม่
เก็บบักทั่วกันเก็บบักทั่ว โอ้ พริกก็เอาบ่เนี่ยบ่เบี้ยว
พริกเอาจากหน่อยนึงก็ได้แม่
เอาไปอันนั้นบ่เอาไป
ครับเอาหน่อยนึงก็ได้
กับลาบไข่มดแดงเนาะ
ใส่ลาบ
ลาบไข่มดแดงเนาะ
โอ้พริกงามๆเนาะต้น
มีหมดในต้นต้นบักพริกเพียง
คุณนะครับต้นพริก
กับต้นพริกมาเบิ่งดู
ที่ว่าป้าเบียวเคยได้ถ่ายไปคลิปนึงแล้วนะครับตอนเพิ่นปลูกตอนนั้น
มันซ้อนมา
ปลูกต้นพริกเพิ่นครับ
โอ้
ปลูกเส้นถังน้ำเก่าเนี่ยครับนี่ครับ
ปลูกใส่ถังน้ำเอาถุงปุ๋ยใส่
นะครับพี่น้อง
นี่จ้ะ
สุดยอดเลย
อืมเสือกแม่นหมดเนี่ย นี่ ต้นมัน
นะครับแม่ก็เลาะเก็บผักไปอย่างละเล็กละน้อยนะครับ
นี่จ้า ทั่วกันจ้า
อันนี้เคี้ยเคี้ย เคี้ยถั่วยาวนะครับ
ยาวไป
ถั่วยาว
นี่ต้นจ้า
อันนี้ก็ตะโดนแล้วนี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
มันยังออกผลเรื่อยๆอยู่ โอ้นะครับ
<laughs>
ได้ผลผลิตดีขนาดสวนน้อยๆนี่
มีหมด สวนน้อยๆมีแล้วแนวกินหมด
<laughs>
<laughs>
จะได้เอากินหมดเลยครับ มีแต่ผัก
มีแต่ผัก
ว่ามันมีหยับครบนะครับ
มีเก็บครบมึงบอกพริกพริกพริกขี้หนูนี่
นะครับ
นี่พริกขี้หนู
โอ้
นี่ดูนี่
พริกขี้หนูท่านครับ
เผ็ดดีแท้ดินี่
น้อยๆแต่เผ็ดนะครับนะครับ
เอ๊ะเผ็ดดีนี่ กินนี่หูหลวบเลยเนี่ยเอาจักหน่วยกันนะ <laughs> มาเบี้ยวกินได้วะ
ต้นนาวก็มี
ยานเผ็ดอยู่ดิ อืมมาหน่อยๆ
ครับ
เผ็ดแท้ดินี่
ใส่พริกขี้หนูไปน้ำหน่อยแม่
ใส่พริกขี้หนู อุ่นโอ้เต็มอยู่มีแต่พริกขี้หนูเลยทั้ง นี่ ดูนี่แม่นหมดนี่
ครับ
โอ้เล่นอีก
เล่นกันงามๆ
โอ้ทั่วก็ได้พุ่นน่ะ ทั่วเต็มอยู่พุ่นน่ะ อ๋อพอแล้วเนาะซ้ำนี่เนาะมาเบี้ยว
นะครับบรรยากาศ ครับพอแล้วล่ะครับ
พอแล้ว พอแล้วล่ะ
นะครับแม่ก็เก็บได้หลายเติบแล้วนะแม่
จ้า เก็บผัก
ครับ
มีทุกผักผัก
นี่แหละครับเอาไปใส่เอาไปกินกับก้อยไข่มดแดงนะครับ
มีหลายผักจ้า ไข่มดแดงจ้า
ต่างพาพี่น้องมาชมบรรยากาศสวนพร้อมนะครับ
จ้าโอ้หอมแพ้วมาหอมแพ้วนี่
สวนน้อยๆแต่มี
โอ้หอมแพ้ว
ทุกอย่างนะครับผักปลูกอย่างละเล็กอย่างละหน่อยไปนะครับพอได้อยู่ได้กินแล้วก็ได้
อืมหอมแพ้วงามงาม นี่หอมแพ้ว
เก็บไปขายพร้อมก็ได้นะครับ
นี่หอมแพ้ว
อันนี้หอมแพ้วป่ะนี่แม่
จ้าหอมแพ้ว หอมแพ้วนะลาบกุ้งนะก้อยกุ้งนะโอ้แซ่บทีนี่
อืมนี่ครับ ก้อยกุ้งใส่
ก้อยกุ้งนะใส่หอมแพ้วนี่แซ่บแท้
หอมแพ้วนี่ค่าขนาดที่แม่
จ้า
ไปครับบัดนี้ครับไปก้อยกุ้งน้ำกันนะครับ
จ้า ไปจ้า
ครับแม่ว่าเอาเอาม่วงกินผสมกันครับ
<laughs> ไปบักม่วงกินบักส้มก่อนจ้า
ม่วงยังไงเนี่ยแม่
ม่วงกำปั้นจ้า
เจ้าเอิญม่วงกำปั้นสันครับพี่น้อง
<laughs>
ม่วงน้อยติดป้อมๆนะครับ
ม่วงป้อมคือกำปั้น
น้อยกลมๆคือจังงันแอปเปิลนะครับเบิ่งอย่างหนึงก็ได้
เปิ้น เออ นี่คือกำปั้นบ่น่ะนี่กำปั้นนี่
นะครับ
นี่หน่วยคือกำปั้นเพิ่นเอิ้นม่วงกำปั้น
เอาไปกินสมนะครับ
จ้า
ใช่ไหมเก็บม่วงกินสมพร้อม
จ้า ดกดีเนาะ ม่วงกำปั้น
ดอกดีอยู่ครับกำลัง เพิ่นก็สิใหญ่อยู่นะครับพี่น้องใหญ่ซ้ำประมาณลูกแอปเปิลพุ่นละครับ
ม่วงกำปั้น แม่น
อันนี้เพิ่นกำลังเพิ่นกำลังสิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
หน่วยใหญ่ใหญ่ดิน่ะ อันหน่วยใหญ่เป็นส้มส้มบัดน่ะ
อันใหญ่หลายก็สมคักนะครับ
<laughs> อันซ้ำนี่กำลังกินแซ่บเนี่ย
ซ้ำนี่กำลังแซ่บนะครับ
อันใหญ่อันหน่วยใหญ่หลายวันส้ม
กับแจ่วน้ำปลาแจ่ว
แก้วน้ำปลาหวาน
หวานนะครับ
จ้ะ แก้วน้ำปลาหวานกัน ใส่เบิดอีกหน่อยนึง
โอ้ดกอยู่เลยครับพี่น้องนะครับ
พอแล้วเนาะ
ไปพอแล้วครับแม่
พอแล้วละ
ไปครับพี่น้องก้อยกุ้งน้ำกันนะครับ
ไปจ้า
นะครับบัดนี้เดี๋ยวแม่ก้อย
จ้า ก้อยไข่มดแดงแล้วจ้าใส่น้ำปลาร้าก่อนจักหน่อย มาฮะลงแห้งแท้เนาะ
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ
ใส่หลายแซ่บหลายแท้เนาะใส่น้ำปลาหน่อยนึงก้อยไข่มดแดงนี่ก้อยง่ายๆแล้วจ้าใส่ใส่ข้าวคั่วกันหน่อยนึง
ใส่พริกป่นแป้งนัวน้ำปลาร้าหน่อยนึงนะครับ
พริกป่นใส่ หน่อยนึงเนาะเพราะว่ามีพริกสดอยู่เนาะ
ครับป่นหน่อยนึง
มันจะสิเผ็ดดิ
ของหากินยากครับพี่น้อง
ของหากินยากแต่ว่าแซ่บเนาะ
แซ่บครับ
ใส่เคียงกันตะไคร้หอมแดงแล้วก็พริกสดแล้วก็หอมแล้วจ้าใส่
ได้พอได้ก้อยนะครับบ่ได้หลายครับบ่ได้อยู่ได้กินแม่น
พอได้ก้อยจ้า พอได้ก้อยสวยแล้วจ้า
นี่ครับแล้วล่ะครับพี่น้อง
นี่แล้วแล้วดิเนี่ยอ่าไม่ได้ยากอย่างนี้ก้อยไข่มดแดงนะง่ายง่ายพริกเครื่องแล้วก็มันแล้วรสเพราะว่าตัวเพิ่นมันสมอยู่แล้วจ้าไม่ได้ใส่มะนาวใส่โตอันอยากสมก็ใส่โตอีกโตน่ะโหคืนหมดละ
คนๆ มันฟื้นครับเดี๋ยวเอาไปเราไปปล่อยให้มันสร้างหังอีก
คืนหมดละ อ้าวเสร็จแล้วจ้า
เสร็จพอดีป่ะแม่
อืมอืมแซ่บแซ่บแซ่บ
ไปครับเดี๋ยวไปแซ่บกันนะครับนะครับบัดนี้ครับแซ่บๆกันนะครับ
ครับสวัสดีครับเด้อครับพี่น้องเขาปล่อยไข่มดแดงครับ
เอาก็เอาหากินเขาพอดีครับยังมาไม่เมื่อยนะครับเดี๋ยวไปนั่งนี่อะไร
ได้ทอดปลาอยู่กินผัก
ครับยังหูทอดปลาเลยครับ
กินผักทอดปลาอยู่
ครับมีก้อยไข่มดแดงนะครับแล้วก็แหนมปุกนะครับแหนมปุกแม่ได้มานะครับเอาพอเอาถึงมามานะครับก้อยไข่มดแดงแซ่บๆนะครับ
โตไปทั้งหมดละ
แซ่บป่ะ
ครับ ไข่มดแดง
อืม
มาแบบนี้มาแล้วก็มาก้อยพี่น้องแซ่บๆคุยกัน
สมไม่ลอยครับสมพอดีของสูงครับหากินยาก <laughs>
กินแทนสูงหมูมัน
โอ้โอ้ฮ้อน อืมทอดปลา
อืมครับ
ทอดปลาไปนะครับ
เนี่ยมีผัดปลาครับ
<laughs> สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ากินข้าว ข้าวกับ ลาบไข่มดแดงโอ้แต่แซ่บแท้
สมไม่ไร
ได้หน่อยแท้ละบ่เบียว
<laughs> หายากครับ
บ่เบียวกับพ่อไปแง่ไข่มดแดง
ก็ไม่ได้หานั่นนะหา
มันเป็นแง่ครับไปเลี้ยงง่วง
ใช้เวลาเอาตัว
แง่ครับ
มาแล้วจ้า
เดี๋ยวเมื่อไหร่ตั้งตั้งหน้าตั้งตา
โอ้ หอนกระดอกนี้มันนี่
หาเงี้ย
ใหญ่ๆเฮียยัง
กลับไปน้ำโคก
อืม ใหญ่ๆเฮียยัง
มันนี่เอาพ่อได้ก้อยครับเอาพ่อ
อืมหาเขาไปแง่มาเพราะว่า
ขวดเหมือน
ช่วงนี้กำลังมี ไข่มดแดง
ขวดคุณคุณเป็นเป็นลงลงหาคนหรอก
คนนิยมกินหลายนะครับไข่มดแดง โลอะไรล่ะแม่ให้มันขายน้ำมัน
โอ้แพงอยู่ โอ้อะไรบ้าง ไม่รู้ละ สามสี่ร้อยพุ่น อะไรบ้างน่ะ
ว่าเราหาอะไร
โลละห้าร้อยนะครับ
บ่ใครจะขาย บ่มี
ส่วนมากอะ
ต้อง
ไปหากับพ่อได้ขายครับพ่อได้กินนะ
มันไปหาแง่น้ำโคกไกลๆ มันสิได้หลาย
ต้องไปวัดเมืองบ่แม่
ไปบัดมือ หาโคกบ้านนั่นน่ะ โอ้ผักหนังแหน่บ่อยู่ข้างในน่ะ
อืมมีครบ
อันนี้ผักนอกเด้อจ้า
เดี๋ยวว่าตุ่มซาอุก็มี
ผักนอกอยู่ ไปนาเนี่ยหลายหลาย เก็บอยู่น่ะ ผักนอกน่ะ
ตุ่มซาอุ
เก็บมาไว้ เอาไปวัดมื้ออื่นเนาะ
แกสำได้ดูมันดีกว่า
ผักเงี้ย
โอ้ทั้งไตทั้งกินมัน มดแดง ทั้งไตทั้งกิน
หอม
หอมดิ ตุ่มฝรั่งบ่
อืม ตุ่มฝรั่งตุ่มซาอุ
อืม อืม อืมก็โอ้หอมกว่า
หอม
อืม อืมมาซื้อน้ำคุกมา
ครับพี่น้องก้อยธรรมดา
มาแล้วครับแซ่บครับ
มันหนาวไหมเนาะ
คุณอาทานไหมครับ
เพิ่นว่าของแถลงน่ะ ของหายากเด้ของแถลง แซ่บเด้อของแถลง ของง่ายก็แซ่บ
หายากเลย
หายากแล้ว มันสูง
ไปหามาจนเมื่อยหมดแล้วครับก็เลยกินกันได้แซ่บพอดี
หมดตัด
หมดกันกัดว่า
โอ้ขอแดงหมด กัดบ่ใส่ หมดแป้ง แป้งออกไป
หัวหล่นหมวกมาใส่ด้วยบ่ มือ
ยังไม่ได้ซื้อหมวกอยู่ อยากหาซื้อหมวกไว้ใส่กันครับ ถึกแดดมัน
สงผมจะกินเห็ดดีตัว
เนาะ
สงจะกินเห็ดบ่ดีตัว
หลายเดือนนี่เลยนะครับช่วยได้ตัดนี่เพื่อปกผมมันสิป้อง
ผมก็มันก็ตัดทรงนี่นะ มันร้อนดี
ต้องสกินเฮดนะ
อืม
ตรงนี้มันอยากว่าจะกลางเห็น
ตรงนี้พอจับไทยได้ครับ
มันได้เลี้ยงโอนแต่ก็ได้เลี้ยงก็มีเตี้ย
ขันไหนเรียน
เราจะเลื่อนมา
ขันเรียนขันไหนเรียนพี่น้อง ได้รู้ว่าขันไหนเรียนนะพี่น้อง
ว่าบ่เป็นมันยังก็ มันยังก็ซื้อนะ
ขันเรียนไม่ต้องเรียน
เราจะเลื่อน
เบิดเดือน
ได้รู้ว่าขันไหนเรียนมาตัด
นะครับกินไปตลกไปนะครับ
หันนั่น ยังคุกมาซื้อมา แต่ไข่มดแดงเนาะไม่ได้กิน
ว่ามันจะเลื่อนด้วยนะ
วันขันไหนเรียนได้หูครับ
เอาว่าถือไป แต่ว่าไงบ่
พอส่งกินเฝ้านี้นะครับเดี๋ยวออกเบิ้งง้ออีก
เอาไว้ยังไงล่ะพี่โจ้
พอมาซีมัน
ไปกลางหง
โอ้ พอมาซีมันไข่มดแดงนะครับไข่มดแดง แนวหากินยากนะ อยู่ใกล้นี่แหละครับอยู่โคกใกล้ๆนี่แหละเดี๋ยวพอกับ เดี๋ยวออกไปเบิ้งนะว่า
แม่บักตูมแซ่บเลย
อืมหอม
อืมหอม ตูมฝรั่ง แซ่บเลย
น้ำมัน
น้ำมันเลย
น้ำน้ำแม่นะครับ
อืม
ยาฉีดยากินมัน
อืม
เลี้ยงตามอังกฤษ
อืม แม่น้ำ ยิ้มมาบอกกันแม่ เอาละครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวเบี้ยวกับจิฝากพี่น้องไปสนิทก่อนนะครับนะ เดี๋ยวพ่อกับแม่จะกินต่ออีกหน่อยนึงนะครับ นะครับคลิปนี้กันเลยครับพาพี่น้องเอาไข่ก้อยไข่มดแดงนะครับมาฝากพี่ฝากน้อง
จ้า ก้อยไข่มดแดงจ้า
ให้กินข้าวกับแม่แล้วครับ
<laughs> ก้อยไข่มดแดง
บ่าวเบี้ยวกับหัวตาลาสีขาวออกมานะครับว่าไปก็จะได้เฮ็ดหาอยู่หากินเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้ รับชมเรื่อยๆนะครับ
จ้า โอ้ผักหลายๆเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องเท่านี้เนาะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาแซ่บนั่นนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับ
จ้า
คลิปนี้บ่าวเบี้ยวกับพ่อกับแม่กันอยู่ไลฟ์พี่น้องสนิทนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มันแดงอดปวดอยู่ทั้ง